สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะมาเล่าถึงประโยชน์ของมันฝรั่ง แล้วก็มาทำอาหาร ลูกสาวจะเป็นคนทำนะคะ วันนี้เราจะมาทอดมันฝรั่งค่ะ เป็นอาหารว่างก็ได้หรือเป็นอาหารทาน เป็นอาหารเครื่องเคียงก็อร่อยนะคะ สำหรับมันฝรั่งนี้ก็เป็นอาหารที่มีโภชนาการสูงด้วยนะคะ ทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินเกลือแร่ ในปริมาณสูงด้วยนะคะ มันฝรั่งนี้เป็นอาหารหลักของชาวยุโรปและอเมริกันค่ะ ซึ่งชาวอเมริกันนี้จะรับประทานมันฝรั่งเป็นอาหารหลักแทนข้าวเลยค่ะ โดยเขาจะนำมาต้มมาทอดมาอบแล้วก็นำมาแปรรูปทำเป็นแป้งแล้วก็ทำเป็นอาหารเป็นขนมขบเคี้ยวหมักทำสุราหรือเป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะ หรือใช้เป็นอุตสาหกรรมผลิตแอลกอฮอล์ค่ะ วันนี้ลูกสาวอาสาทำอาหารให้แม่ทานนะคะ วันนี้ก็จะใส่ แป้งใส่ปรุงรสแค่เกลือเท่านั้นเองค่ะ แป้งนี้ก็เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ หลังจากที่เราบดให้ละเอียดเสร็จแล้วก็นำมาผสมกับแป้ง แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไป จากนั้นก็จะนำไปทอดค่ะ วิธีการทอดก็ต้อง ทอดให้ ไฟกลางนะคะ ไม่ไฟแรงค่ะ ถ้าไฟแรงนี่มันจะสุกก่อนไหม้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้จะอร่อยหรือยังไงเราไปชมด้วยกันเลยนะคะสำหรับการทอดมันนี้ก็ จะทำหลายวิธีหลายแบบนะคะ แต่แบบนี้ก็จะ น่าทานค่ะทำละเอียดเขาไป เรียนมาจากโรงเรียนนะคะ ก็เลยมาทำให้แม่ทานค่ะ ในขณะที่ทำอาหารนะคะ ก็จะมาเล่าถึงสรรพคุณของมันฝรั่งด้วยนะคะ มันฝรั่งนี้เป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แล้วก็ช่วยลดไขมันนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตสูง ป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว ช่วยระงับประสาท ป้องกัน ช่วยบำรุงประสาทและสมอง แล้วก็ช่วยป้องกันโรคโลหิตจางได้ด้วยนะคะ สารพัดประโยชน์อย่างนี้เราจะต้องปลูกทานแล้วล่ะค่ะ มันฝรั่งนี้เป็นอาหารชั้นเยี่ยมแล้วก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ ก็ลองทำทานดูนะคะ พอทอดสุกแล้วก็ออกมาแบบนี้ค่ะ เหลืองน่าทานมากค่ะ กรอบด้วยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ เป็นอาหารว่างก็อร่อยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ